สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในการเรียนรู้ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรารักเมืองไทยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ เอกลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะคะ เด็กๆจะได้รู้เอกลักษณ์ของชาติไทย นอกเหนือจากธงชาติไทยและเพลงชาติไทยของเรานั่นเอง ที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ เสน่ห์อย่างแรกของไทยก็คือ การแต่งตัวค่ะเด็กๆ การแต่งกายด้วยชุดไทยนั่นเองค่ะ การแต่งกายของประเทศเรานั้นเป็นชุดไทย และเป็นชุดที่ตัดเย็บอย่างมีรายละเอียดมากมาย และเป็นชุดที่ สวยงาม มีการประดับมุกหรือว่าอัญมณีต่างๆ ลงไปในชุดไทยนั่นเองค่ะ เป็นชุดที่ตัดออกออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ ชุดไทยเราจะเห็นกันในปัจจุบันนี้นั่นก็คือ การใส่ตามเทศกาลต่างๆ นั่นก็คือการแสดงหรือแม้กระทั่งแต่การแต่งงานในงานแต่งงานหลายๆ บุคคลก็นิยม แล้วก็ชุดไทยก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เพราะเป็นชุดการแต่งตัวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยนั้นก็คือ รอยยิ้มค่ะเด็กๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรอยยิ้มที่สวยงาม คนไทยจะมีบุคลิกหน้าตาที่ดูใจดีและมีรอยยิ้มที่สวยงาม หลายๆ ประเทศที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยก็จะประทับใจในรอยยิ้มของคนไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการไหว้ค่ะเด็กๆ การไหว้ก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย คนไทยเจอหน้ากันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนั่นเอง นี่ก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ที่หลายๆ ประเทศนั้น ชื่นชมและชื่นชอบมากๆเลย และคำแรกที่คนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยที่อยากจะฝึกพูดนั่นก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นั่นเองก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้ว นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เอกลักษณ์ของประเทศไทยไปแล้ว ที่สำคัญเด็กๆเจอหน้าใครก็อย่าลืมยิ้มแล้วก็ยกมือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วยนะคะ เด็กๆ พูดจาให้ไพเราะนะคะ คลิปนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อน คลิปหน้าคุณครูแอมจะมีเรื่องอะไรในประเทศไทยมาฝากนั้น เด็กๆ รอติดตามค่ะ วันนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ